Mazda 3 นะครับวันนี้ติดตัวชุดแร็คจักรยานของ Thule นะครับผมจะเป็นตัวรุ่น thule outride นะครับผม คันนี้ลูกค้าใส่ 2 คันนะครับ เดี๋ยวเราดูอุปกรณ์นะครับผม ตัวชุดอุปกรณ์นะครับ ตัว thule outride นะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวชุดล็อกกุญแจนะครับ ตัวนี้จะเป็นสำหรับล็อกกุญแจของตัวจักรยานนะครับ ส่วนด้านบนตัวนี้จะเป็นล็อกกันขโมยของตัวแร็คนะครับผม ตัวนี้จะเป็นแบบจับล้อหน้านะครับ ตัวรางนะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวฐานรองล้อหลังนะครับ พร้อมตัวสายรัดล้อหลังนะครับ เดี๋ยวเราดูตอนใส่นะครับ ตัวชุดล็อกนะครับ จะหนีบเข้ากับตัวตะเกียบด้านหน้าของจักรยานนะครับ ผมจะมีกุญแจล็อกกันขโมยนะครับ ตัวด้านท้ายนะครับ มีฐานรองล้อพร้อมตัวสายรัดนะครับผม โอเคครับสำหรับ Mazda 3 นะครับ ติดชุดแร็คจักรยานของ Thule นะครับ รุ่น outride นะครับผม